วิธีแอบซ่อนแชทเก็บไว้ในแอป LINE ทำง่ายๆ แตะที่แอป LINE ให้เรากดค้างแชทที่จะซ่อน ต่อไปแตะที่ไม่แสดง ข้อความจะไม่ถูกลบนะครับ แตะที่ไม่แสดง วิธีดูแชทที่ซ่อนเก็บไว้ ให้เราแตะที่หน้าหลัก ต่อไปแตะที่การตั้งค่า เลื่อนมาที่หัวข้อทั่วไป แล้วให้เราแตะที่แชท มาที่หัวข้อการจัดการห้องแชทล่างสุดนะครับ แตะที่ห้องแชทที่ซ่อน จะเจอแชทที่ซ่อนเก็บไว้เรียบร้อยนะครับ ถ้าต้องการกู้แชทให้กลับไปเหมือนเดิม แตะที่ปุ่มแก้ไข แล้วให้เราแตะที่เลิกซ่อนห้องแชท กลับไปที่หน้าแชท LINE แชทที่ถูกซ่อนก็จะกลับมาที่หน้าแชทเหมือนเดิมนะครับ